ความจริง โลกเรามีอายุ สี่พันห้าร้อย ล้านปี ส่วนมนุษย์กำเนิดมา หนึ่งแสนสี่หมื่น ปี งั้นมาลองเทียบกันดูเล่นๆ ถ้าหากว่าเราย่อเวลาของโลกให้กลายเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือหนึ่งวันเต็มๆที่เรามาอาศัยอยู่บนโลกใบนี้ คิดดูว่านานเท่าไหร่ สาม วินาที แค่ สาม วินาที แล้วดูสิ่งที่เราได้ทำไว้ เราเรียกเผ่าพันธุ์ของตัวเราเองว่าโฮโมเซเปียน แปลว่าคนฉลาด แต่ว่าเราฉลาดจริงๆงั้นเหรอ ฉลาดใช่ ฉลาดดีที่ฉลาด แต่ว่าอย่าฉลาดเกิน เพียงเพื่อตัวเอง ใช่เราแยกอะตอมได้ ใช่เราสร้างเครื่องจักรออกท่องทั่วจักรวาลเพื่อออกตามหาบ้านหลังใหม่ แต่ในขณะเดียวกันอะตอมที่เราแยกมันสร้างสงครามนิวเคลียร์ขึ้นมา และขณะที่เรากำลังสำรวจกาแล็กซี่ใหม่เรากลับทอดทิ้งบ้านหลังเก่าที่เราอยู่กันตอนนี้ซึ่งมัน มันไม่ใช่ความฉลาด ความฉลาดนั้นต่างออกไป พวกเราทุกคนมีความฉลาดแต่ว่าเรากลับเลือกปิดหูตัวเองจากเสียงกรีดร้องของธรรมชาติ เลือกจะปิดตาเมื่อเห็นมันดิ้นทุรนทุราย คนฉลาดต้องรู้ว่าทุกการกระทำนั้นมันจะส่งผลกลับมาลองคิดดู ถ้าหากว่าเราฉลาดเราคงจะไม่ช็อกที่ได้เห็นพายุพัดกระหน่ำซัดหนักกว่าเมื่อก่อน หรือภัยแล้งเฮอริเคน หรือไฟป่าที่ชุกชุมจนรุ่มร้อน เพราะมลพิษที่เพิ่มมากขึ้นกว่าเก่าก่อน ทั้งคาร์บอน ทั้งต้นไม้ที่ถูกตัดตอนจนเหลือแค่ขอน ทำลายทุกสถิติ และอัตราการสูญพันธุ์ของสัตว์ที่เพิ่มเป็น หนึ่งพัน เท่าจากปกติ และในอีกสิบหรือผ่านไปนานกว่านั้นอีกสักร้อยปีเหล่าสัตว์น้อยใหญ่ที่น่าหลงไหลในหนังสือเด็กน้อยที่เคยมี มันจะสูญพันธุ์และหายไป ไร้สิงโตแรดจากไปทั้งเสือกอริลลาแม้แต่ช้าง หมีขั้วโลกหายไป ในสามวินาที สายพันธุ์ที่กำเนิดและอยู่มานานกว่าเราจะหายไปก็เพราะว่าเรา ในเวลาแค่สามวิ ชีวิตพวกมันช่างแสนสั้นยิ่งกว่าคลิปนี้เพราะเราเปลี่ยนวงจรชีวิตมันมาอยู่บนสายพานของตัวเรา ใครสักคนใครก็ได้ช่วยที เราสูญเสียไปมากมาย ดาวมีชีวิตในระบบสุริยะที่เดียวดายคือเรา เราคือหนึ่ง หนึ่งในล้าน และไม่ที่จริง วิทยาศาสตร์ได้บอกกับเราว่าเราเป็นหนึ่งในพันล้าน ล้านล้าน ล้านล้าน นั่นคือหนึ่งตามด้วยเลขศูนย์มากถึง สามสิบสาม ตัว และผมเองก็ไม่ได้เดาเอามั่วๆถ้าอยากรู้ว่าพิเศษแค่ไหนไปดูให้ชัวร์เราอยู่ร่วมกันบนโลกที่ดวงตะวันไม่ได้แผดเผาเรา และไม่ห่างไกลเราจนเราต้องกลายเป็นน้ำแข็งใส เราโคตรโชคดีเลยรู้ไหมเพราะมันเหมาะเจาะใช่ นี่สวรรค์ไง โลกที่ต้นไม้มอบยารักษาให้ฟรี และมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่นี่ แต่มันเหมือนกับในบทกวี เราคือครอบครัวที่มีในทุกๆที่ทุกๆสิ่ง ในทุกสปีชีส์เราเชื่อมโยงทั้งหมดนี้ จากดอกทานตะวันยันปลาแสงอาทิตย์ และนี่คือสิ่งที่เราต้องคิดก่อนที่ทุกสิ่งมันจะสาย เพราะอันที่จริงแล้วความวอดวาย ไม่ใช่เพราะโลกร้อนขึ้น สิ่งแวดล้อมที่ถูกทำลาย หรือการฆ่าสัตว์จนสูญพันธุ์ มันเพราะเรา ปัญหาทุกอย่างนั้นอยู่ที่เรา มันเกิดขึ้นจากเรา และมันสะท้อนให้เห็นเรา เราเลือกตัดขาดจากพวกเขา พวกเราหลงผิดจนน่าเศร้า ลืมเลือนและสับเพร่า ลืมแม้กระทั่งรากเหง้าของธรรมชาติผู้เป็นคนให้กำเนิดเรา พวกเราเข้ามาเปลี่ยนตัวตนของเรา แล้วทอดทิ้ง แต่ว่ามันประเมินความแกร่งของเราผิด ศรัทธาทำให้เราลืมตา หลายล้านคนได้ตื่นขึ้นจากนิทรา มองเห็นบ้านถูกแย่งไปคาตาทั้งที่เรายืนอยู่นี่ผู้จารึกประวัติศาสตร์ต่อจากนี้จะไม่ใช่พวกอัปรีละโมบและโง่เง่าเป็นหน้าที่เราที่ต้องร่วมปกป้องรากเหง้าจากคนขลาดเขลาที่ไม่เห็นความงดงามนี้จะว่าผมบ้าก็ดีแต่ผมเชื่อว่าเรามีสิทธิ์ที่จะกินอาหารที่ปลอดสารมีอาหารกินเวลาต้องการได้ดื่มน้ำที่ใสสะอาดมองเห็นต้นไม้ทุกทิศทางได้สูดอากาศที่ไร้มลพิษนี่คือสิ่งที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่ประกาศผ่านรัฐสภาเช่นตอนนี้เขาทำให้คุณรู้สึกไร้พลังแต่ผมขอให้คุณจงฟังบางสิ่งเล็กๆเหมือนปีกผีเสื้อที่กระพืออย่างไร้กำลังมันอาจทำให้เกิดพายุทะลุไปยังโลกอีกฝั่งและเมื่อไหร่ที่เรามารวมตัวกันเราจะกลายเป็นเกลียวคลื่นที่ชะล้างโลกเพื่อเข้าสู่ยุคใหม่โลกที่ความรักได้เชื่อมพวกเราสู่อิสรภาพอิสระอย่างเสรีแต่ทุกอย่างมันอยู่ที่คุณใช่คุณที่กำลังนั่งดูอยู่ในตอนนี้คุณต้องลงมือเพราะว่าเวลานั้นมันช่างแสนสำคัญเพียงแค่ร่วมมือกันเพื่อจะสร้างสรรค์วินาที ที่สี่